เรื่องกับดักมาร โดย ณกุณ ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ บทที่หก ปรับทุกข์ หลังจากออกมาจากวัด เจ๊แหวนพาเพื่อนรักไปนั่งจิบชาชมวิวพักผ่อนที่คาเฟ่ โดยให้เหตุผลว่า เจ๊ดาควรจะพักผ่อนจากงานที่เคร่งเครียดบ้าง และบางทีถ้าสมองปลอดโปร่งแล้วก็คงจะลืมเรื่องร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นได้ แต่ถึงแม้เจ๊แหวนจะพูดปลอบใจเธอแบบนั้น แต่จิตสุดาก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องที่หลวงพ่อเคยบอกไว้ ใช่ว่าชีวิตนี้เธอจะไม่เคยทำบาปทำกรรมเสียที่ไหน แต่ก็อย่างว่าใครที่ทำอาชีพแบบเธอก็ต้องทำแบบนี้กันทุกคน ไม่อย่างนั้นคนที่โดนหักหลังก็คงเป็นตัวเธอเองเป็นแน่ ดังนั้นเธอควรจัดการบางสิ่งก่อนที่มันจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่สมควรทำ แต่เรื่องที่มากไปกว่านั้นที่เธอไม่อยากพูดถึง เพราะทุกคนล้วนมีความลับกันทั้งนั้น และความลับของเธอก็น่าอายเกินกว่าจะบอกใคร เพราะเรื่องแบบนี้มีแค่คนสิ้นหวังเท่านั้นที่ทำ เออ แต่ก็แปลกนะ หลวงพ่อบอกว่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ถ้างั้นก็ไม่ใช่ผีเจ๊ก้อยคนเดียวแล้วสิ พอเจ๊แหวนพูดขึ้นมาแบบนั้น คนฟังก็น่าเสียจนอีกฝ่ายต้องชวนคุยเรื่องอื่น เห็นว่าตอนนี้อาร์ตมันเป็นดาราเหรอเจ๊ อืม ไปเรียนการแสดงก่อนน่ะ คนหน้าตาดีอย่างมันน่ะ ถ้าเอาจริงๆเสียหน่อย ก็คงดัง เจ๊ดาพยักหน้า แต่ลึกๆแล้ว เธออยากจะเก็บเขาไว้กับตัวตลอดเวลา ดีกว่าให้เขาไปอยู่ท่ามกลางผู้คนให้เป็นที่สนใจของผู้หญิงคนอื่น เจ๊แหวนคงจับความรู้สึกของเธอได้ ก็เลยปลอบใจไปว่า อาร์ตมันรักเจ๊มากๆ ใครๆก็รู้ มันไม่นอกใจเจ๊หรอกน่า เจ๊รู้ อาร์ตยังหนุ่ม เจ๊ก็ไม่อยากให้เขาเอาอนาคตมาทิ้งกับคนแก่อย่างเจ๊ แต่เจ๊ก็ขาดเขาไม่ได้จริงๆ เจ๊ดากล่าวอย่างเลื่อนลอย ทำให้เจ๊แหวนสงสารจับใจ ก่อนหน้านี้ตอนที่เจ๊ดาคบกับชัยพลใหม่ๆ เป็นฝ่ายชายเองด้วยซ้ำที่เป็นคนเข้าหาเจ๊ดา ในตอนแรกใครๆต่างก็มองว่าคนอย่างเจ๊ดาคงไม่ลดตัวลงมาคบหากับเด็กรุ่นลูกอย่างเขาเป็นแน่ เนื่องจากคนทั่วไปมองว่าเจ๊ดาน่าจะหาคนที่อายุอานามใกล้เคียงกันสักหน่อย เพื่อเอาไว้ดูแลยามแก่เฒ่า อันที่จริงในตอนนั้นก็มีคนมาติดพันเจ๊ดาอยู่หลายคน เพราะเจ๊ดามีทั้งเงินทั้งอิทธิพล คนที่มาสนใจในตัวเธอก็มักจะเป็นพวกแสวงหาผลประโยชน์ทั้งนั้น แต่ไม่รู้ยังไงเจ๊ดาถึงได้เลือกคบหากับชัยพล สุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นม้ามืดที่วิ่งเข้าวินมาอยู่ในใจของสาวใหญ่อย่างเจ๊ดา โดยที่ไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้าของเขา แต่ด้วยหน้าตาและรูปร่างหนุ่มแน่นแบบนั้น มีใครบ้างจะไม่หวั่นไหว แล้วต่อมาก็เป็นที่รู้กันทั้งบางว่า เจ๊ดาทั้งรักทั้งหลงชายหนุ่มอย่างกับอะไรดี บางคนก็ว่าสาวใหญ่ได้เด็กหนุ่มเป็นแฟน จะไม่ให้รักไม่ให้หลงได้อย่างไร แถมเขาก็หมั่นเอาอกเอาใจเจ๊ดาสม่ำเสมอแบบนั้น ดังนั้นพอเขาอยากได้อะไร เจ๊ดาจึงเต็มใจให้ไม่เคยขัด ทั้งคู่คบหากันท่ามกลางสายตาสอดรู้สอดเห็นของชาวบ้าน ซึ่งเจ๊ดาเองก็ไม่เคยปิดบังว่าชัยพลคือแฟนหนุ่มของเธอ รอแต่ว่าวันหนึ่งเมื่อทั้งคู่พร้อม ก็คงแต่งงานกันตามประเพณี แต่คนที่บ่ายเบี่ยงมาตลอดก็คือเจ๊ดาที่เป็นห่วงอนาคตของแฟนหนุ่มที่จะต้องมาจมปลักตลอดชีวิตกับภรรยาแก่คราวแม่อย่างเธอ แต่หญิงสาวก็ยอมรับว่าไม่สามารถตัดใจจากเขาไปได้ โดยที่ชายหนุ่มยืนยันหนักแน่นว่าเขายินดีจะใช้ชีวิตคู่กับเธออย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วอาร์ตมันรู้หรือเปล่าว่าเจไม่ค่อยสบาย เจ๊แหวนถามขึ้นเมื่อเธอเงียบไปนาน ไม่รู้ เจไม่เคยบอก จะบอกไปทำไม มันไม่ได้สำคัญอะไร เมียป่วยแล้วผัวไม่รู้นี่มันไม่สำคัญเหรอเจ๊ อันที่จริงนะ ก่อนหน้านี้เจ๊ก็แข็งแรงดีมาตลอด แต่มาหลังๆนี่ดูอ่อนเพลียเจ็บออดๆแอดๆยังไงก็ไม่รู้ เจ๊แหวนให้ข้อสังเกต เพราะระยะหลังจากเจ๊ดาที่ดูสดใสกลับกลายเป็นดูเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง จนเธอต้องลากเจ๊ดาออกมาพักผ่อนบ้างเมื่อมีเวลาว่าง แต่กลับเป็นตัวของเจ๊ดาเองต่างหากที่คอยบอกว่าด้วยอายุที่มากขึ้นคงจะทำให้ร่างกายอ่อนแอลงไป และนี่คือสิ่งที่เจ๊ดากลัวว่าหากเธอแต่งงานกับชายหนุ่มไปแล้ว แต่จู่ๆเกิดมีเหตุไม่คาดคิดที่ทำให้เธอต้องตายไปก่อน แล้วเขาจะทำอย่างไร นี่คือความลับในใจของเจ๊ดาที่ไม่มีใครรู้ หลังจากทั้งคู่นั่งอยู่ในคาเฟ่พักใหญ่ เจ๊ดากับเพื่อนรักก็ออกมาจากคาเฟ่ จังหวะนั้นเอง หญิงสาวก็เห็นรถของชัยพลกำลังนำรถเข้ามาจอดที่ลานจอดรถเข้าพอดี เจ๊ดาจึงได้เห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอมากับใครบ้าง โดยเฉพาะสาวน้อยหน้าตาเกลี้ยงเกลาที่ดูจะสนิทสนมกับคนรักของเธอมากเป็นพิเศษ นั่นอาร์ตนี่เจ๊ แล้วนั่นเพื่อนหรอ คงงั้นแหละ เจ๊ดาเอ่ยเบาๆหัวใจเบาหวิว ขณะที่สายตาก็จับจ้องอยู่ที่รอยยิ้มสดใสและแขนขาวเรียวเล็กของสาวน้อยคนนั้นที่คล้องอยู่กับแขนของชายหนุ่ม เด็กสมัยนี้มันถึงเนื้อถึงตัวนะเจ๊ แต่ก็อย่างว่าแหละ เรามันแก่แล้วคงทำความเข้าใจคนรุ่นใหม่ได้ยาก เจ๊แหวนพูดแก้เก้อเมื่อเห็นสีหน้าที่อยู่ๆก็ซีดลงไปถนัดตาของเจ๊ดา เธอจึงทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็น แล้วรีบขับรถพาเจดาออกไปจากคาเฟ่นั้นทันที ทางด้านของชัยพล ขณะที่เขากำลังไปเที่ยวกับเพื่อน เขาก็ขับรถแวะไปร้านอาหารชื่อดัง แต่เนื่องจากเวลานั้นใกล้เที่ยง คนจึงแน่นขนาด ทำให้พวกเขาต้องคอยคิวยาวเหยียด ต้องคอยอีกนานไหมเนี่ย เพื่อนอีกคนเริ่มบ่น เมื่อเห็นปริมาณคนในร้านที่กำลังนั่งรอคิวอยู่โดยไม่มีทีท่าว่าจะน้อยลงเลย ไม่เป็นไรหรอก รอหน่อยก็ได้ นี่ร้านดังเลยนะ อดกินแล้วก็เสียดายแย่ เขาปลอบใจเพื่อนในขณะที่พิมพ์กลับแย้งขึ้นมาเสียงดัง จะไม่เป็นไรได้ยังไง อาเป็นโรคกระเพาะนะ จะต้องกินอาหารให้ตรงเวลา ใครบอกว่าอาเป็นโรคกระเพาะ เขาสวนกลับแบบไม่ทันคิด ทำให้เพื่อนๆต่างมองเขาเป็นตาเดียว อ้าว ก็อาร์ตเป็นคนบอกเอง ตอนที่เราอยู่ที่วัดกันไง อาร์ตบอกว่าปวดท้องเพราะเป็นโรคกระเพาะ อ๋อ อาร์ตบอกอย่างนั้นเหรอ เอิม อาร์ตคงหมายความว่าไม่ได้กินข้าวและรู้สึกปวดท้อง คงจะเป็นโรคกระเพาะน่ะ ทุกคนนั่งรอคิวพักใหญ่ ทันทีที่ได้คิวแล้ว พวกเขาก็เข้าไปในร้านและสั่งอาหาร โดยที่พิมพ์รับหน้าที่สั่งอาหารแทนเพื่อนๆ แค่สี่อย่างก็คงพอ เออ เอานี่อีกอย่าง บวบผัดกุ้งค่ะ พิมพ์สั่งของโปรด และสุดท้ายอาหารก็มาวางบนโต๊ะครบทุกเมนู แต่ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าที่ควร อาร์ตเป็นอะไรหรือเปล่า ดูไม่ค่อยกินอะไรเลย หรือว่ายังปวดท้องอยู่ ก็นิดหน่อยน่ะ ทุกคนกินกันไปก่อนเถอะนะ อาร์ตอิ่มแล้วล่ะ เมื่อเพื่อนๆต่างเห็นว่าชัยพลกินอะไรไม่ค่อยได้ ทั้งหมดเลยลงความเห็นว่าน่าจะแวะร้านคาเฟ่สักที่ แล้วค่อยพากันกลับ ความบังเอิญมีอยู่จริง เมื่อเจดาและเพื่อนก็บังเอิญอยู่ที่คาเฟ่นั้นด้วย โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ทันสังเกตเห็น บทที่เจ็ด บางอย่าง หลังจากกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว คืนนั้นเจดาเข้านอนตามลำพัง เพราะแฟนหนุ่มโทรบอกกับเธอว่าเขามีธุระและจะไปนอนพักที่ห้องเพื่อน ซึ่งเจดาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทว่ากลางดึกคืนนั้นเอง เจดากลับรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งกำลังยืนมองเธออยู่ที่ข้างเตียง กลับมาแล้วหรืออาร์ต ดึกจัง เจดาเอ่ย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากร่างนั้น เมื่อเธอรู้สึกถึงความผิดปกติ สาวใหญ่จึงค่อยๆหลีตาดู ก็ไม่เห็นว่ามีใครยืนอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่วางใจ จึงได้เดินไปหยิบพระเครื่ององค์หนึ่งจากหิ้งพระแล้วนำมาไว้ที่หัวเตียง จากนั้นทั้งคืน เธอก็ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไรอีกเลย ชัยพลกลับมาถึงบ้านในตอนเช้าของวันต่อมา สภาพเขาในตอนนี้ดูเหมือนกับคนที่เพิ่งผ่านศึกสงครามมาอย่างหนัก เพราะอาการดูเหนื่อยและโทรมมากผิดกับที่ผ่านมา พอเจดาเห็นอาร์ตในสภาพนั้นก็ตกใจ พร้อมทั้งถามด้วยความห่วงใย แต่เขาก็ตอบกลับมาว่า ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ดา เมื่อคืนอาร์ตไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วดึกไปหน่อย อย่างนั้นหรอ ถ้างั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็นอนพักเถอะ แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง พี่จะได้ให้กระแตหาให้ ไม่เป็นไรครับพี่ดา เดี๋ยวอาร์ตไปอาบน้ำแล้วจะลงมาเตรียมอาหารเช้าให้นะครับ เขาเดินดุ่มๆขึ้นไปชั้นบน โดยไม่ฟังเสียงทัดทานของเจดาว่าไม่อยากให้เขาลำบาก หลังจากที่ชายหนุ่มอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาเตรียมอาหารให้กับเจดาตามปกติ ทั้งที่เธอบอกเขาแล้วว่าให้เด็กในบ้านเตรียมให้แทนก็ได้ ทว่าเขากลับไม่ฟังคำทัดทาน จะไปไหนหรือคะพี่ดา ชัยพลทักขึ้นหลังจากที่เห็นเจดากินข้าวเสร็จแล้ว ทำท่าจะเดินขึ้นไปชั้นบน ไปเอาของน่ะ พี่ลืมเอาของลงมา อาร์ตกินข้าวไปเถอะ ทันทีที่เธอเดินขึ้นห้องนอน ตั้งใจจะหยิบพระเครื่องใส่ติดตัวออกไปทำงานด้วย อันที่จริงแล้ว จิตสุดามีพระเครื่องอยู่ไม่น้อย แต่เธอกลับไม่ค่อยมีความรู้มากนักถึงพุทธคุณ จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ผลแห่งพุทธคุณนั้นทำให้เธอสามารถนอนหลับได้สนิทเป็นคืนแรก โดยไม่มีอะไรมาก่อกวนอีกเลย ดังนั้นหญิงสาวจึงตั้งใจนำเอาพระเครื่องพกติดตัวไปเพื่อความอุ่นใจ หายไปไหนนะ จำได้ว่าก็วางไว้ตรงนี้นี่นา หญิงสาวพยายามก้มลงหาพระเครื่องที่ตัวเองจำได้ว่าวางไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียง แต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว เธอคิดว่าพระเครื่องนั้นน่าจะหล่นลงไปใต้เตียง เธอเลยใช้แขนข้างหนึ่งล้วงเข้าไปควานหาดู ทันใดนั้น เจดาก็ชักมือกลับทันทีที่สัมผัสกับบางสิ่งใต้เตียง อะไรเนี่ย อี เหนียวเหนียวด้วย หาอะไรครับพี่ดา เสียงชัยพลดังมาจากข้างหลังทำให้เจดาเงยหน้าขึ้นแล้วยื่นมือที่เปื้อนของเหลวเหนียวข้นสีดำให้เขาดู เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ มันมาเปื้อนอยู่ใต้เตียง เดี๋ยวอาร์ตไปบอกกระแตนะว่าให้มาทำความสะอาดหน่อย ได้ครับ เดี๋ยวอาร์ตบอกแต่ให้ว่าแต่พี่ดาไปควานเอาอะไรที่ใต้เตียงอะครับ ให้อาร์ตช่วยไหม เจ๊ดายันตัวขึ้น แต่ก็งนเงนจนชายหนุ่มต้องเข้ามาประคอง ก่อนจะพาไปนั่งพักบนเตียง หาพระเครื่องน่ะ พี่จำได้ว่าเอาพระมาวางไว้ตรงนี้เมื่อคืน แล้วนี่ไม่รู้หล่นหายไปไหนแล้ว งั้นเดี๋ยวตอนที่แต่มาทำความสะอาด อาจจะบอกแต่ให้ช่วยหาด้วย คงหล่นอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวพี่ดานั่งพักสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวอาร์ตเอายาดมมาให้ พูดจบเขาก็รีบวิ่งออกไปขณะที่อีกฝ่ายกำลังนั่งหน้าซีดอยู่ในห้องนอน แต่เพราะมือของเธอยังเปื้อนของเหลวเหนียวๆนั่นอยู่ จิตสุดาจึงค่อยๆเดินไปล้างมือในห้องน้ำ ระหว่างที่กำลังล้างมืออยู่นั่น ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ครั้นเมื่อผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกตัวว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง ทันทีที่เจดาเงยหน้าขึ้นมองที่กระจก เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างผอมบาง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ผมเผ้ารกรุงรังปกคลุมหน้าตาจนมองไม่เห็นว่าเป็นใคร เจดาถึงกับตกตะลึงกับภาพนั้น จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเอื้อมมือมาจับไหล่ของเธอ วินาทีนั้นเอง เจดากรีดร้องดังลั่นก่อนจะหมดสติไปในห้องน้ำนั่นเอง